สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมา ผสม เกสรของบัลเดียนั่มนะคะ ตอนนี้มีดอกอยู่3ดอกเนาะ แต่ว่ามันตูมแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะผสมเกสรตอนคืนไง ค่ะ แป๊บนึงจ้ะ คือถ้าผสมตอนช่วงเช้าที่มันบานได้ก็จะดีนะคะ แต่ว่าพอดีไม่ว่างเนาะ ก็ว่างตอนไหนก็เวลานั้นเลย เราก็จะมากรีด ตัดกลีบดอกออกไปก่อนนะคะ เอามีดสะอาดนะคะ มีดเช็ดแอลกอฮอล์แล้วนะคะ กรีด ค่อยๆกรีดนะ เดี๋ยวจะโดนตัวเกสรตัวเมียขาดนะคะ กรีดไปรอบๆของดอก ก็กลัวจะเกสรจะขาดนะคะ เกสรตัวเมีย มันจะมีเกสรตัวเมียอยู่ เห็นไหมเอ่ย เราทำแนวกรีดรอบแหละนะคะ ก็จะเห็นแบบนี้ นี่เกสรตัวเมียอยู่ตรงนี้นะคะ มีเกสรตัวผู้อยู่นิดหน่อย ติดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปกรีดอีกดอกหนึ่งเพื่อที่ จะนำเกสรตัวผู้ ของอีกดอกหนึ่งมาผสมกันนะ เพราะว่าถ้าเกสรตัวผู้ของเขาเองเนี่ย อาจจะ เห็นไหมเอ่ย อาจจะไม่เห็นเนาะ ถ้าเป็นเกสรตัวผู้ของเขาเองเนี่ย ก็จะไม่ติดเนาะ หรือโอกาสติดจะยากขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอวางบนอุปกรณ์ช่วยก่อน จะได้เห็นนะคะ ถ้าเราจะผสมเกสรเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ต้องเสียดายดอกที่มันจะบานได้อีกไหม หรือเราจะเห็นดอกบานได้อีกวันหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ โดยส่วนตัวก็คือ เห็นแค่วันเดียวก็พอใจแล้วค่ะ แล้วก็เย็นนั้นก็จัดการ ฟิชเชอริงเขาได้เลย นะคะ ดอกนี้สีสวยมาก สีชมพูยันแกนกลางเลย นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือดอกแรกที่เรา กรีดเขาออกเนาะ เราจะนำเกสรของดอกแรกนะคะ ดอก ที่เราทำการกรีดออกเพื่อจะเอาเกสร ออกมานะคะ จะเห็นว่านี่ เกสรตัวผู้เยอะแยะเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ เราจะนำ forceps ก็ได้นะ เห็นไหมคะ เอา forceps ดึงตัว ละอองเกสรตัวผู้เนี่ยจากอีกดอกหนึ่งนะ อีกดอกหนึ่งนะคะ มาใส่ตรงเกสรตัวเมีย ของอีกต้นหนึ่ง เนาะคนละต้นกันนะคะ นำมาใส่ตรงกลาง ใส่เข้าไปเลย ใส่ให้เขาอยู่บน เกสรตัวเมียที่เป็นแท่งๆเนี่ยค่ะ จะอยู่ตรงกลางดอก เกสรตัวผู้จะเป็นดอกเล็กๆเล็กๆเล็กๆอยู่รอบๆอันนี้เป็นเกสรตัวผู้ ส่วนตรงกลางนั้นคือเกสรตัวเมียนะคะเราก็นำ ละอองเกสรตัวผู้ของอีกดอกหนึ่งนะอันนี้เอามาจากอีกดอกหนึ่งนะ เอามาใส่ เอา forceps คีบมาใส่ค่อยๆคีบนะคะเดี๋ยวจะขาด แต่โดยส่วนตัวแล้วนะ ก็ใช้ forceps คีบขึ้นมานั่นแหละแล้วก็ใช้มือช่วยนิดนึง ใช้มือช่วยจับ เกสรตัวผู้เข้าไปในเกสรตัวเมียเพราะว่า คิดว่า เขาจะติด เราจะสัมผัสได้ว่าเขาอะเกสรตัวผู้อะเขาติดดี ตอนที่มือเราไปสัมผัสเนาะเราจะรู้เลยว่าเขาติดไปกับเกสรตัวเมียหรือเปล่า นะคะ อันนี้คือติดแล้วแหละ ต่อมานะคะ เมื่อกี้คือต้นที่เรากรีดดอกที่หลังเนาะอันนี้คือต้นที่กรีดดอกต้นแรกต้นใหญ่ เห็นไหมคะ นี่เราก็จะนำเกสรตัวผู้ของ อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งก็คือต้นที่สองที่กรีดดอกให้ดู นะคะคือนี่คือดอกนี้สีส้มๆดอกแรกจะสีชมพูนะ นี่ค่ะ จะเห็นเกสร เห็นไหมคะเกสรตัวผู้แต่ดอกเนี้ย ดอกนี้เกสรน้อยจัง นะคะ เห็นไหมคะ เกสรจะน้อยกว่าดอกเมื่อกี้เนาะอาจจะเป็นเพราะว่าขนาดของดอกเขา เล็กกว่า นะคะก็ไม่เป็นไร ก็ยังมีให้เราพอคีบมาใส่ได้ คีบมาใส่ของ ดอกนี้ได้ เนี่ยค่ะเขาบานวันนี้วันที่2แล้ว นะคะ แต่ว่าละอองเกสรน่ะยังดีอยู่ ยังฟูอยู่นะคะ เกสรตัวผู้ยังมีละอองที่ฟูอยู่ ยังไม่แห้ง ยังไม่แห้ง เราก็สามารถนำเข้ามาผสมกันได้ค่ะ แต่ถ้าเขาแห้งเนี่ย ก็โอกาสติดก็จะน้อยลงนะคะ อันนี้พอเอามือลูบๆเนี่ยจับดูเนี่ยยังเป็นเหมือนขี้ฝุ่นนะคะ ละอองเกสรก็จะคล้ายๆเป็นผงแป้งละเอียดละเอียดเนาะ คีบมันอย่างนี้เลย นี่ใส่เข้าไป นี่เอามือช่วยนะคะ เอามือช่วยค่อยๆค่อยๆให้เขาสัมผัสโดนเกสรตัวเมียเนาะ เพิ่มโอกาสการติดไม่ใช่อะไรหรอก เพิ่มให้เขามีโอกาสการผสมติดมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนละอองเกสรที่เหลือเนาะเราใช้ไม่หมดนะคะ เราก็นำมาเคาะๆหรือเราจะเอาฟอเซตคีบแบบนี้ก็ได้นะคะ คีบแล้วก็ไปใส่กระปุกเล็กๆ กระปุกใสนะคะ กระปุกเล็กๆ หรือจะเป็นถุงซิปเล็กๆนะคะ คีบเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ช่องล่าง ช่องผักก็ได้ค่ะ ยังเก็บได้ประมาณเดือน2เดือนก็น่าจะใช้ได้ เพราะว่าบางทีดอกมันออกไม่พร้อมกันเนาะ แต่ว่าเราจะไม่มีละอองเกสรผสม เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บเกสรตัวผู้ไว้ได้เนี่ย เราก็จะมีละอองเกสรมาคอยผสมให้ติดเมล็ด เราก็จะมีเมล็ดไปเพาะไว้ลุ้นสีของเขาต่อไปนะคะ ก็คาดว่าจะ2ต้นนี้จะติดเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่ามันติดไหมนะคะ มันก็ไม่ได้ติด 100% หรอกนะ เพราะว่าก็หลายๆอย่างนะคะ อุณหภูมิด้วย แล้วก็การอายุของเกสรนะคะ ช่วงเวลาที่เราทำหรือว่าวิธีการเนี่ยนะคะ แต่ว่าก็พยายามเซฟสุดละ คิดว่าก็น่าจะติดสักดอกหนึ่งแหละ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ ผสมละ รอตอนนี้ก็รอเขาติดนะคะ ถ้าเขาติดเนี่ย จะสังเกตที่ตัวกระเปาะตรงนี้เนาะ ตัวก้านดอกตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะไม่ร่วง เขาก็จะไม่เหี่ยว เขาก็จะค่อยๆเต่งตึงขึ้นมาเรื่อยๆ อันนั้นคือการผสมติดนะคะ แต่ต้นเนี้ยค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ เคยผสมติดละรอบที่แล้วนะคะ ฝักเขาเนี่ย ตัวกระเปาะเนี่ย เขาไม่เปลี่ยนสีเหมือนพวกยิมโนเนาะ ต้นเนี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้แหละ แต่ว่ามันก็จะโตขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดชุดที่แล้วเพิ่งจะเก็บไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงจะหยิบเมล็ดให้ดูของต้นนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้นะ ต่อหนึ่งฝัก ก็เยอะอยู่นะคะ น่าจะประมาณ100กว่าเมล็ดได้อยู่นะ เดี๋ยวจะเพาะล็อตนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าเพาะแล้วยังไงจะมาอัปเดตทำคลิปให้ดูอีกครั้งนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ